สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมผมนำสูตรดับสิบบนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นดับสิบบนขั้นเทพคู่คี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ดับสิบบนพิเศษอีกหนึ่งสูตรสองตัวนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ วันนี้เรามาดูดับสิบบนขั้นเทพคู่คี่ท่านผู้ชม แล้วก็ดับสิบบนพิเศษหนึ่งสูตรสองตัวงวดก่อนดับเอาอยู่ทั้งสองสูตรเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าดับสิบบนขั้นเทพนี่จะดับกี่ตัวนะครับ สถิตินี่อีกเล่มหนึ่งผมไม่ได้เอามาท่านผู้ชมก็ท่านก็ไปคำนวณดูย้อนหลังเอานะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ผมใช้มาตั้งแต่ปีปลายปีหกห้าแล้วนะท่านผู้ชมเป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นมานะท่านผู้ชมปรับจากสูตรเด่นเป็นสูตรดับนะครับ ก็ปีหกหกนั้นเดินดีไม่หลุดเลยเบิ่งมาหลุดปีหกเจ็ดมีหลุดบ้างสี่งวด ถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชม ก็อยู่อีกเล่มหนึ่งนะ แต่ว่า ผมขึ้นหน้าใหม่แล้วนะแต่ว่า เราก็มาดูกันเลยนะมีสถิติย้อนหลังให้ดูสามงวดนะท่านผู้ชม ดับเอาอยู่หมดเลยนะงวดก่อนหน้าหลุดนะครับ เขาเดินดีสามงวดติดแล้วนะสำหรับดับสิบบนขั้นเทพนะครับท่านผู้ชมสูตรนะครับสูตรหนึ่งใช้สูตรแสน สิบสองบวกหน่วยสองบวกหน่วยสี่ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 นะครับ สูตรที่สองใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยสามท่านผู้ชม ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสอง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 นะครับใช้สองสูตรนะท่านผู้ชมนะ หาตัวเลขที่ไม่มีในทั้งสองสูตรนี้ เป็นดับสิบบนขั้นเทพท่านผู้ชม งวดที่ออกสาม สาม หกนะแล้วเราให้ดับห้ากับเจ็ดท่านผู้ชมตัวเลขที่ไม่มีในทั้งสองสูตรนี้นะก็คือห้ากับเจ็ดก็ ดับผ่านนะครับ แล้วก็งวดที่ออกศูนย์ สี่ หนึ่งนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่ไม่มีในทั้งสองสูตรนี่ก็คือหก แปดก็ถือว่าผ่านนะครับงวดล่าสุดท่านผู้ชม ออกแปด หก เจ็ด เราให้ดับที่หนึ่ง สาม ห้าดับสามตัวท่านผู้ชม ดับสามตัวดับเอาอยู่หมดเลยดับสิบนะท่านผู้ชมไม่มานะถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชม สิบสองบวกหน่วยสองบวกหน่วยสี่ท่านผู้ชม เนี่ยครับผมก็เขียนไว้แล้วนะครับสิบสองก็คือหนึ่งนะ หน่วยสองก็คือสองนะครับ แล้วก็ หน่วยสี่นะหน่วยสี่ก็คือ แปดนะครับแปดบวกสองบวกหนึ่งก็ได้สิบเอ็ดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรแรกเด่นนะท่านผู้ชมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ส่วนสูตรที่สองก็ใช้ ร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยสาม ร้อยบนก็คือแปดนะครับร้อยบนก็คือแปด หน่วยล่างก็คือแปดนะแล้วก็ หน่วยสามก็ เจ็ดนะท่านผู้ชมนะแปดบวกแปดได้หก หกบวกเจ็ดก็ได้สามนะก็บวกเพิ่มทีละสองแต้มนะครับสามบวกห้าบวกสองได้ห้าบวกสองได้เจ็ดบวกสองได้เก้าบวกสองได้หนึ่งนะสาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งท่านผู้ชม ก็เนี่ยครับ <coughs> สูตรแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าท่านผู้ชมสูตรที่สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะเราหาตัวที่ไม่มีในทั้งสองสูตรนี้ท่านผู้ชมก็คือเลขที่ไม่มีในทั้งสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็คือศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก แปดท่านผู้ชมสามตัวนะ เป็นเลขคู่หมดเลยท่านผู้ชมศูนย์ หก แปด งวดนี้นี่เลขคู่ไม่เด่นหลักสิบนะท่านผู้ชมนะโอกาสที่เขาจะ ไม่มาในหลักสิบนะก็ตามสูตรผมนะท่านผู้ชมนะผมย้ำว่าตามสูตรของผมเนี่ย โอกาสเลขคู่จะมานะมาน้อยท่านผู้ชมนะ งวดนี้ดับสิบบนขั้นเทพงวดหนึ่งกันยานะท่านผู้ชมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดับ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก แปดดับสิบบนงวดนี้นะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูอีกสูตรหนึ่งท่านผู้ชมดับสิบบนพิเศษนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้ก็ นี่ท่านผู้ชม สูตรนี้ก็ ดับสองตัวนะท่านผู้ชมนะ สิบ ล่าง คูณสองบวกหน่วยล่างคูณสองนะครับ บวกหน่วยหนึ่งคูณสองนะ บวกสิบสองคูณสองบวกหน่วยสี่นะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกสองนะท่านผู้ชมนะสถิติของสูตรนี้ก็ผมเอามาให้ดูตั้งแต่นู้นออกสี่หนึ่งหนึ่งนะท่านผู้ชมปีหกหกนู่นนะเป็นงวดแรกหนึ่งกุมภาหกหกนะ เรามาดูสถิติกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าเดินดีนะครับทั้งสองตัวนะท่านผู้ชมนะที่ใส่สีชมพูนี่ก็คือดับเอาอยู่นะ ก็ ถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชมทั้งสองสูตรนี่นะ มีสูตรเนี่ยครับมีมีตัวนี้ช่องนี้นะท่านผู้ชมที่ที่ผิดงวดแรก งวดเดียวเท่านั้นนะจากนั้นเขาก็เดินต่อส่วนช่องนี้นะตัวแรกนี่ยังไม่หลุดเลยนะ เนี่ยครับสามสิบ สามสิบหกงวด ช่องแรกนะยังไม่หลุดเลยนะท่านผู้ชม ส่วนช่องสองนี่เพิ่งหลุดงวดนี้งวดเดียวงวดที่ออกห้าศูนย์สี่นะครับ ก็ มาต่อกันที่งวดที่ออกนี่ครับล่าสุด สามเจ็ดสามแปดนะงวดที่ออก แปดหกเจ็ดท่านผู้ชม เราให้ดับที่สองกับสี่นะก็ดับอยู่นะก็คือหลักสิบมาที่หกนะก็ ถือว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะทั้งสอง สองตัวนี้แม่นนะสูตรนี้นะ ทีนี้เรามาคำนวณงวดวันที่หนึ่งกันยาท่านผู้ชมนะครับก็ผมก็คำนวณให้ไว้ให้ไว้แล้วนะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะครับสิบล่างคูณสองนะ สิบล่างท่านผู้ชมสิบล่างก็คือสองนะสอง สองเป็นสี่นะท่านผู้ชมหน่วยล่างก็คือแปด แปด แปด สอง สิบหกนะครับ หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งก็คือสี่นะสี่ สองเป็นแปดนะครับ สิบสองก็คือ หนึ่งนะหนึ่ง สองก็ได้สองนะครับบวกหน่วยสี่ หน่วยสี่ก็คือแปดนะท่านผู้ชมนะ สองบวกแปด ได้ศูนย์ หกบวกแปดได้สี่อันนี้ก็ได้สี่นะสี่บวกสี่ก็ได้แปดท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่ดับนะครับผลรวมได้แปดนะเราต้องไปบวกอีกสองนะท่านผู้ชมนะ บวกสองบวกสองนะครับเนี่ยครับ แปดบวกสองก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สองท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น เด่นนะท่านผู้ชม เด่นสิบบนพิเศษ สูตรนี้เด่นสองตัวคือเด่นศูนย์กับสองเด่นศูนย์กับสอง ศูนย์นี่ไป ไปตรงกับสูตร สิบบนขั้นเทพท่านผู้ชมสิบบนขั้นเทพดับศูนย์ หก แปด ศูนย์นี่ดับสองสูตรเลยนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดับสิบบนขั้นเทพดับศูนย์ หก แปดดับสิบบนพิเศษงวดนี้ดับศูนย์ สอง รวมทั้งสองสูตรนะครับท่านผู้ชมดับศูนย์ สอง หก แปดท่านผู้ชมศูนย์ สอง หก แปดดับสี่ตัวเลขคู่หมดเลยท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ เลขคู่จะมาตามสูตรของผมนะท่านผู้ชมนะก็มายากนะจับตาดูเลขคี่ให้ดีหลักสิบงวดนี้ท่านผู้ชมหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่อีกสี่นี่อีกสี่ก็ติดดับผมหลายสูตรเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเลขคู่นะก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะว่า ตามสูตรเนี่ยไม่มีดับสี่ท่านผู้ชมมีแต่ศูนย์ สอง หก แปดเพราะฉะนั้นเหลือสี่ตัวเดียวก็ เราก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งตามสูตรของผมที่ไม่ได้ลงให้ชมนี่ก็ดับสี่ก็หลายสูตรนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นโอกาสมาก็อาจจะมีอยู่ท่านผู้ชมแต่น้อยนะแต่เราก็ไม่ประมาทก็แล้วค่อยมาว่ากันวันสรุปอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็ จับตาไปที่เลขคี่ให้ดีท่านผู้ชมเด่นสิบบนงวดนี้เด่นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะต้องจับตาห้าตัวนี้ให้ดีนะทีนี้เรามาดูอีกมี เอฟ ซี เอ่อจริงๆผมจะตัดออกไปแล้วท่านผู้ชม มี เอฟ ซี ก็อยากให้เอามาลงให้เป็นดับสิบบนพิเศษสองสูตรท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนื่องจากสูตรมันยาว เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าไม่อยากจะคำนวณเองกลัวกลัวผิดท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรยาวมาก <laughs> ก็เลยอยากจะให้ผมคำนวณให้แล้วก็เอามาลงให้สำหรับท่านที่ชอบนะท่านที่ยังใช้อยู่นะครับ จริงๆงวดนี้ผมจะพักไว้ท่านผู้ชมเนื่องจากงวดล่าสุดเขาหลุดนะสูตรนี้นะ ก็ผมก็เลยมาคำนวณตัวเลขดูก็ปรากฏว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้ตัวเลขไหนท่านผู้ชม สองสูตรนี้ค่อนข้างยาวท่านผู้ชมสถิติก็เดินดีนะ เนี่ยครับ มีสูตร สูตรหนึ่งนั้นหลุด งวดแรกท่านผู้ชมจากนั้นเขาก็เดินยาวเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ ก็เดินมาอีกสองงวดนะ ก็ถือว่าผ่านนะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกนะก็เดี๋ยวผม มาร์กสีหน่อย สำหรับสูตรที่สองเนี่ยท่านผู้ชมหลุด นี่ก็หลุดเพิ่งหลุดงวดแรกนะ ก็ผมก็เลยตั้งใจว่าจะพักสูตรไว้ก่อนแต่ว่ามี เอฟ ซี ขอมาก็ช่วยคำนวณให้หน่อยแล้วก็ บางหลายท่านเลยแหละนะคงจะติดตามอยู่นะก็ผมคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะคงไม่ต้องทวนนะเพราะว่าสูตรมันยาวท่านผู้ชมผมทวนหลายรอบแล้วนะเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บางท่านก็ถ้าไม่มั่นใจก็ไปคำนวณดูได้นะครับท่านผู้ชมครับ สูตรแรกดับหกท่านผู้ชม นะ สูตรแรกดับหก สูตรที่สองท่านผู้ชมดับสองเนี่ยซึ่งตรงกับ อ่าเนี่ยท่านผู้ชมสิบบนพิเศษนะ เนี่ยครับ ดับสองชนกันนะท่านผู้ชมดับนะแล้วก็สูตรพิเศษสูตรนี้ก็ ดับสองไม่น่าผิดซ้ำท่านผู้ชมถ้าแบบนี้ก็ มั่นใจได้เลยว่าผมเชื่อว่า ไม่น่าจะหลุดนะท่านผู้ชมนะดับสองงวดนี้จะเอาคง คงคิดว่าน่าจะเอาอยู่หกก็คิดว่าน่าจะดับเอาอยู่ท่านผู้ชมเพราะไปชนกับ ดับสิบบนขั้นเทพนะศูนย์หกแปดนะท่านผู้ชมหกนะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยเอาตัวเลขนี้มาให้ลงเพราะดูตัวเลขแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ ดับ สองกับหกท่านผู้ชมดับสิบบนพิเศษนะ สูตรนี้จะยาวนิดนึงนะท่านผู้ชมเนี่ยครับดับสิบบนพิเศษสองสูตรอีกหนึ่งสูตรนะ ดับ หกกับสองนะครับสูตรพิเศษอีกสูตรหนึ่งดับ ศูนย์กับสองท่านผู้ชม ศูนย์กับสองนะส่วนสิบบนขั้นเทพก็ดับศูนย์หก แปดสรุป ทั้งสามสูตรท่านผู้ชม ดับสี่ตัวท่านผู้ชมดับศูนย์สองสูตร ดับสองก็สองสูตรแล้วก็ดับหกกับแปดท่านผู้ชมดับศูนย์ สอง หก แปดดับสี่ตัวท่านผู้ชมครับดับสิบบนขั้นเทพงวดนี้นะ ก็คิดว่าเอาอยู่ดับสิบบนพิเศษทั้งสองสูตรก็ ทั้งสามสูตรท่านผู้ชม สูตรนี้ดับหนึ่งสูตรแต่ดับสองตัว ที่เหลืออีกสองสูตรก็ดับสองกับหกคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ ดับศูนย์ สอง หก แปดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ